เอ่อ พ่อ
ทีหลังเฮฟวี่พ่อยุ่งอยู่
มีเรื่องนิดหน่อย พ่อถูกเชิญ ไปโรงเรียน
เพราะอะไรกันล่ะ
สภาพของเธอมันช่างอุบาทเสื้อผ้าผมยาวรุงรังเหมือนแม่ได้สะ
แค่นั้นเหรอ
ในเมื่อพ่อแม่ของเธอไม่คิดจัดการปัญหานี้ให้จบ ตัวคุณเลยต้องใช้ มาตรการขั้นรุนแรง ก็ถือซะว่านี่เป็นบัตรเชิญละกัน
โอเค
น่าสงสาร เห็นได้ชัดเลยว่าเขามาจากครอบครัวที่ขาดความอบอุ่น แน่นอนสิคะพ่อแม่สติดีที่ไหนจะตั้งชื่อลูกเฮฟวี่
ฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าพ่อของเขาไม่คิดจะมาพบเรา อืม
สวัสดีตอนบ่าย เท่าที่ผมทราบคุณไม่ชอบรูปลักษณ์และพฤติกรรมของลูกชายผมใช่ไหมครับ
ฉันขอเดาว่าคุณคือเซบาส
เรียกผมแกลมเถอะ
งั้น เกลน
แกลม
ช่างมันเถอะ ตามกฎของโรงเรียนแล้วหน้าตาและพฤติกรรมของลูกคุณถือว่าไม่ปกติ แล้วอยากจะให้คุณ
อ๋องั้นมันคงเป็นเรื่องปกติที่โรงเรียนจะใช้ความรุนแรงแบบนั้น
อาจจะเอ่อ ถ้าพิจารณาถึงพฤติกรรมที่เลวร้ายการแต่งกายที่น่าขยะแขยงและการขาดการอารมณ์สั่งสอนก็ใช่สิ่งที่แอนทำถือว่าปกติ
ถ้าเป็นแบบนั้นผมก็ถือว่านี่เป็นปกติ
เออ ไอ้เจ้านั่นมันอะไรหรือคะ
ฉันก็ยังรับไม่ได้กับภาพแล้วและอุปนิสัยของเธอไปพาผู้ปกครองมาพบกับครูเดี๋ยวนี้เลย
พ่อผมไม่ใช่ไหม
เออไม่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 เอาพ่อ พ่อเธอเขามันบ้า คราวนี้ลองพาแม่มาผู้หญิงเขาเข้าใจกันดี
แม่ต้องโกรธมากแน่
แบบนั้นแหละเยี่ยมเลย
จะว่าไงดีล่ะ จะดีกว่าถ้าไม่ทำให้เธอโกรธ